ก็ต้องขอกราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมมีคิวครับวันนี้อยู่คุณ Stick Commander Animation นะครับผมก็คืออยู่กับคนเดิมนะครับ ซึ่งช่องเขาโดนแบนนะครับผมไม่รู้จากเรื่องสาเหตุอะไรนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูของเขากันนะครับ ในเวลาที่สองนาทีนะครับผมใน episode ที่หนึ่ง part หนึ่งนะครับ bye
Skibidi dop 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 yes yes. Skibidi dop dip dip skibidi.
โอ้ ตัวใหม่อีกแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ ทำอะไรเนี่ย เออ อุ้ยสามารถเสกอะไรก็ได้มาเหรอเนี่ย โอ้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 ว่าตอนนี้น่าจะเป็น ไอปู่วิทตัวปลอม แล้วก็ไททันคอมพิวเตอร์แมนนะ โอ้โห แล้วยังไงต่อ อืมน้องโหดไปไหน แกคิดแล้วต้องตายจากภารกิจครั้งนี้ ผมไม่รู้นะว่าไปถูกหรือเปล่า อ่า เราควรทำไงต่อดี อ่าเราก็ช่วยสิครับ รออะไรล่ะ เฮ้ย โอ้ โดนใคร ทำอะไร รีบนายรีบมาเลย ฉันจะรีบว้าไปแล้ว โบโบ yes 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 โอ้โห โอ้ แล้วอะไรเนี่ย มาอีกแล้ว แกกล้ามากนะทำกับไททันคอมพิวเตอร์แมน โอ้โหโดนควบคุมแบบ ไม่ได้ โอ้โห โอ้โห แข็งแกร่งเกินไปเปล่า โอ้ เฮ้ย ตัวใหม่ มันคือตัวที่น่าจะมาสู้กับไททันคอมพิวเตอร์แมนแน่นอน แล้วก็ โอ้ หายไปแล้วเหรอ หรือว่ายังอยู่ Skibidi โดนควบคุมไงมันเลยแบบทำร้ายตัวเองด้วย ฉันทำร้ายพวกพ้องตัวเองเอ้ยไม่ใช่ ไอตัวที่เพิ่งมา นี่พวกพ้องฉันโดนทำลายโดยไอ้ไททันตัวนั้น เออไปจัดการมัน เฮ้ยจะใช้พลังแล้วนะ ทุกคนหยุด เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า Skibidi Toilet ก็มีหัวใจนะครับผม ถึงจะอยู่ในโถส้วมแต่ก็มีหัวใจเหมือนกันนะครับ จบแล้ว อ๋อยัง ต่อต่อต่อ นายมั่นใจเหรอ ฉันมั่นใจเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหานั้นที่กำลังจะเกิดขึ้น วู้ เฮ้ย ถือว่ามาครั้งนี้ทำได้ดีใช้ได้ แล้วก็มีตัวผมมาด้วยนะเนี่ย ครับผม แล้วสวัสดีขอ กูดบายนะครับผมเจอกันในคลิปหน้านะครับ